สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
อ่าเริ่มงานวันนี้ครับเป็นไงเอ่ย
ครับ ก็วันนี้นะครับที่จริงแล้วเป็นวันที่ สิบเจ็ด มีนาใช่ไหมครับ ที่จริงวันเกิดผมวันที่ สิบ มีนา แต่เหมือนแบบแฟนคลับเขาอยากจะจัดวันเกิดให้วันนี้ เพราะว่าวันที่ สิบ มีนาผมอยู่ที่ฮ่องกงครับผมไป fan meet ที่ที่ฮ่องกง ใช่ครับผมก็วันนี้ก็ก็เป็นแบบเหมือนเป็นแกลเลอรี่ครับผมที่แฟนๆเขาอยากตั้งใจทำเพื่อผมครับผมเป็นแบบเป็นโปรเจกต์วันเกิดที่ก็จะเป็นแบบเป็นแกลเลอรี่ที่เดินเข้าไปก็จะมีรูปหน้ามีแบบรูปต่างๆ แล้วก็มีแบบของขวัญวันเกิดแบบมีแบบ decoration ที่แฟนคลับทำให้ผม
ก็คือเมื่อกี้จุงได้เข้าไปเดินดูมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับที่จริงก็คือแบบมีโอกาสได้เห็นผ่านโซเชียลต่างๆ ว่าแบบเอ้ยคนนี้เขาทำโปรเจกต์ตรงนี้ให้นะ ตรงนี้ทำให้นะอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเหมือนแบบวันนี้ก็เพิ่งได้มาดูเห็นกับตาวันจริง วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆครับเพราะว่าข้างในคือถ้าเข้าไปดูแล้วคือสวยมากๆเลย
แล้วก็อ่าปีนี้เป็นจุงในปีที่อายุยี่สิบสามแล้ว เป็นยังไงบ้างคะวัยยี่สิบสาม
ครับจริงๆยี่สิบสามผมรู้สึกว่าปีนี้ เอ่อเหมือนเป็นปีที่ผมได้ ทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าได้ลองอะไรใหม่ๆเยอะมากครับผมทั้งแบบเล่นซีรีส์ที่แบบเป็น หลายๆแนวครับผมอย่างเช่นแบบ Home School หรือว่าได้งานร้องเพลงครับผมแบบเป็น เอ็ม วี แล้วก็เป็นแล้วก็มีไป Fashion Week ด้วยที่ต่างประเทศแบบเป็นงานระดับโลกเลยที่แบบผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวเองจะได้ไปอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นปีที่ ครบรสมากๆเลยครับผมเป็นปีที่แบบดีใจมากๆใช่
พูดถึง Fashion Week ที่ผ่านมาหน่อยอ่ะเราไปกับแบรนด์ ว วาย เอส แอล เราไม่ใช่ครั้งแรกด้วย
ใช่ครับผมจริงๆก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรครับรู้สึกดีใจครับผมที่เขาเลือกเราไปเป็นปีปีที่สองครับผมคือปีที่แล้วไปเป็นของ เอ่อของ Woman ครับผมเป็นของผู้ของผู้หญิง ส่วนปีนี้เขาเรียกเราไปเป็นของผู้ชายแบบเป็นแบบเป็น Winter Collection ครับผมก็รู้สึกว่าพอไปที่นู่นเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเล็กตัวน้อยมากๆเพราะว่าพอไปที่นั่นก็จะมีแบบเหมือนมีเอ่อพี่ๆดาราที่เป็น เอ่อระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีแบบเป็นมีพี่มาร์คต้วนมีพี่เต็นมีแบบมีมีพี่ศิลปินจากแบบวง Seventeen อะไรอย่างเงี้ยผมก็คือแบบ รู้สึกมีความเขาเรียกว่าอะไรอะถึงแม้ว่าเราจะเป็น guest หรือว่าเราเขารับเชิญเราเป็นแบบเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยผมไปก็เราก็ยังมีความแบบ ตื่นเต้นเพราะว่าเราก็เหมือนได้เจอศิลปินที่เราชอบด้วย
ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเลือดสีเขียวของเราเนี่ย
ใช่ ครับผม
ยังไง
ก็คือเราเลือดเขียวอยู่แล้วครับผมก็คือแบบ พลาดไม่ได้เลยครับก็คือแบบถ้ามีคอนก็คือต้องไป แต่ช่วงนี้ก็คือแบบจริงๆมีคอนหลายคอนมากๆเลยครับที่เอ่อที่มาไทยแต่แบบเหมือนด้วยโอกาสที่แบบผมทำงานด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ไปครับ
แต่ไหนลองเล่าเรื่องแบบว่าความเลือดเขียวของเราตอนอยู่ที่นู่นหน่อยว่าพี่เต็นเขาน่ารักยังไงเราแบบถึงขั้นอดใจไม่ได้ต้องลงเอ็กบอกโลกเลย
โอ้โห ครับคืออยากจะคืออยากจะเล่าก็คือแบบบังเอิญบังเอิญแบบบังเอิญมากๆครับผมก็คือคือเราด้วยความที่อ่ะเราเราไปด้วยกันด้วยนะครับไปเครื่องบินเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เจอพี่เบนเอ้ยพี่พี่พี่เตนพี่โอ้ยตื่นเต้นไงตื่นเต้นเจอ
ใจเย็นใจเย็น
คือเจอเจอพี่เตนที่สนามบินเลยพี่เตนก็แบบมันชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยชื่ออะไรต่างๆนานาแบบทั้งๆที่เราเป็นเด็กด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่พี่เตนเป็นคนถามก่อนว่าเราแบบเอ้ยเราชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยมาไปกับพี่เติร์นด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ก็คือเขา nice มากๆแล้วพอถึงโรงแรมใช่ไหมครับเหมือนถึงโรงแรมประมาณเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผมเจอพี่เต็นในในลิฟต์มั้งครับแล้วแบบพี่เต็นก็แบบถามว่าจะไปไหนหรอนี่ก็บอกว่าไปหาอะไรกินแล้วแบบพี่เต็นก็แบบอ่ะนี่ก็ไปกินเหมือนกันแล้วเอ้าตรงนี้มันมีเอ่อมีร้านอาหารหรออ่ะงั้นไปด้วยกันไหมอ่ะก็ไปผมก็เลยแบบตามพี่พี่เต็นไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วผมก็เลยโทรหาแบบพี่เออาร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าแบบเฮ้ยพี่ผมไปกินข้าวกับพี่เต็นนะแล้วพี่เออาร์เขาก็เหมือนแบบตกใจว่าเอ้ยเราไปคุยกับพี่เต็นตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่จริงๆก็คือแบบเจอบังเอิญเจอพี่เต็นในในลิฟต์ครับผมใช่แล้ววันนั้นก็เหมือนแบบก็ไปกินข้าวกันตอนกลางคืนแล้วก็กลับโรงแรม
ก็ถือว่าเป็นแบบว่าช่วงเวลาดีๆในช่วงที่แบบว่าได้ไปในงานดีๆใช่ไหมคะอ่ะถ้างั้นอันนี้ขอถามเรื่องเป้าหมายในชีวิตสักนิดนึงว่าแบบอ่ะพอเราแบบในวัย ยี่สิบสาม ปีแล้วเนี่ยเรามีเป้าหมายอะไรที่เรามองเอาไว้ไหม
เป้าหมาย เอ่อจริงๆแล้วครับคือในปีนี้ครับปีอายุยี่สิบสามปีใช่ไหมครับก็คือปีนี้มีผลงานมากมายเลยที่เตรียมรอปล่อยอยู่ครับผมทั้งแบบผลงานการแสดงผลงานเพลงแล้วก็ผลงานอื่นๆอีกมากมายเลยที่ผมเชื่อว่าเอ่อจะเซอร์ไพรส์ใครหลายๆคนครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูครับผมจริงๆผมแบบเป็นคนที่ spoil เก่งมากๆถ้าแบบทุกคนติดตามในโซเชียลก็คือแบบจะลง X ตลอดจะ spoil ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่งานพวกนี้ผม spoil ไม่ได้จริงๆนะครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
อ่ะขอพูดถึงของขวัญวันเกิดชิ้นพิเศษของ partner นิดนึง
อ่าครับอ่าด้วยความที่ปีนี้ครับผมวันวันที่สิบมีนาผมได้อยู่ฮ่องกงกับเพื่อนครับผมไป fan meeting ที่ฮ่องกงก็เลยแบบเอ่อได้มีโอกาสได้แบบได้อยู่กับแฟนๆได้ร้องเพลงกับแฟนๆแล้วก็แบบมีแบบมีการเป่าเค้กกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วหลังจากเสร็จงานก็กลับมาโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณเที่ยงคืนเพื่อนก็มาเคาะประตูครับผมแล้วก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดที่ในห้องผมนะครับแบบมีเค้กเล็กๆมาให้ครับผมมาให้ผมเป่าแล้วก็มีของวันเกิดด้วยก็คือใน ฬิกานั่นเองซึ่งมันเป็นนาฬิการุ่นเดียวกันกับที่ผมเคยให้เขา เอ่อปีที่แล้วครับผมก็คือวันเกิดปีที่แล้วผมให้นาฬิกาเขาปีนี้เขาก็เหมือนให้นาฬิกาผมกลับเป็นเป็นนาฬิการุ่นเดียวกันแต่แค่คนละสีครับผมอ่า
นาฬิกาคู่
แบบนี้จะได้มีเวลาให้กันแล้ว
ใช่
อ่ามีเวลาให้กันแล้ว
แล้วเราถึงขั้นไปขิงกับเพื่อนเราอีกหนึ่งคนว่ายังไงว่าเราก็มีเวลาเหมือนกันนี่
คนใครนะครับคนนี้
มันจะยอมกันไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
คนนั้น
อ๋อคนนั้นใช่ไหมครับที่เขาที่เขาเต้นแรงๆใช่ไหมครับ
ที่พี่อัพแรงๆอะ
ที่พี่เอาแรงๆใช่ไหมครับ
ห้องแดงห้องแดง
คืออ่ะความสัมพันธ์กับเพื่อนเพื่อนผมคนนั้นใช่ไหมครับ
เพื่อนผมคนนั้น
เธอเธอเป๊ะฉันก็ต้องเป๊ะอ่าคนนี้คือก็คือแบบเหมือนแบบเห็นตาโอเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือจริงๆคือเราจะเป็นแก๊งกันครับ อ่าในแก๊งก็จะมีอ่ามีพี่อ่ามีมีพี่มีพี่อู มีผมมีเอสครับผมฉลามเอสนะครับแล้วก็มีพี่ตั้มครับก็จะเป็นเป็นแก๊งสี่คนก็คือใครทำอะไร คนอื่นก็ต้องทำตาม สมมติว่า สมมติว่า คุณน้ำหนักเจ็ดสิบใช่ไหม ผมหกสิบเก้า สูงร้อยเท่าไหร่นะร้อยแปดสิบห้าผมร้อยแปดสิบหกอ่า ก็คือมันจะมีการแข่งขันเบาๆแต่เป็นเป็นแข่งขันแบบ แบบขำๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็ถือว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเป็นการแข่งขันแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ แล้วเหมือนเร็วๆนี้ก็จะมีการไป
spoil
เออ เออ ไม่ไม่มีครับ ก็อาจจะมีการไปอ่ะพูดได้แหละ อาจจะไปไปเที่ยวกันเกิดขึ้นครับผมช่วงนี้พวกผมก็เลยแบบแข่งกันแบบ ออกกำลังกายกันครับผมใช่ คือจริงๆแล้วมันก็มีผลดีกับตัวเราด้วยแบบทุกคนแบบได้ออกกำลังกายได้กินอาหารแบบที่แบบมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แต่รอดูครับประมาณ ประมาณ สองอาทิตย์อ่า
ถ้าอย่างนี้ทริปถัดไปจะมีโอกาสได้เห็นแบบถอดเสื้อโชว์กันเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แฟนๆคาดหวังแล้วนะคะถ้าพูดอย่างนี้
อันนี้คือขนาดยังไม่ถึงทริปนะครับคนก็คือถอดเสื้อแล้ว
หลักฐาน
จริงๆนะ
เก็บหลักฐานไว้แล้ว
แฟชั่นหน้าร้อน
คือตอนนี้ยังไม่ถึงทริปแต่คือต้าอู๋ถอดเสื้อแล้ว เอ็ดก็ถอดเสื้อแล้วอ่ะผมเองก็ถอดเสื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ถอดตามโอกาสครับถอดไม่บ่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวแม่ด่าใช่
อ่ะขอขอย้อนไปอีกนิดนึงนะในช่วงวันเกิดนะครับกับกับ partner ของเราเนี่ยน้องดาวเรามีการทำ เอ็ม วี ออกมา
วันก่อนมันแคปแชทแล้วใช่ไหม
มี
ครับผมจริงๆก็คือเป็น
จองตั๋วเลย
คือเป็น
หน่อยว่าทำไม
เล่าที่มาใช่ไหมครับ จริงๆก็คือมันเป็น เป็นไอเดียผมเลย คือ คือผมมาคิดคิดว่าแบบพอเหมือนแบบพอได้รู้ว่าจะไปดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ก็เลยคิดอยู่ว่าแบบไปดิสนีย์แลนด์ต้องมีแบบปกติไปเที่ยวต่างประเทศก็จะมีคอนเทนต์แบบถ่าย vlog ถ่ายแบบ ถ่าย reel ถ่ายแบบคอนเทนต์ต่างๆใช่ไหมครับ ก็เลยแบบรู้สึกว่าได้ไปดิสนีย์แลนด์มันต้องแบบทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำผลงานออกมาสักชิ้นหนึ่งแล้วกัน แต่ในหัวตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะทำ เอ็ม วี ครับ แต่พอดีว่าเหมือนผมซื้อกล้องมาใหม่แล้วไม่เคยได้ใช้เลย ก็เลยลองเอาลองเอากล้องมาออกมาใช้ดูอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยออกมาเป็นผลงานอย่างที่ทุกคนเห็นครับ ก็คือเล่นเองกำกับเองครับ เจ็บเองด้วยครับ เพราะว่า คือใน เอ็ม วี ถ่ายตอนเที่ยงคืนประมาณตีหนึ่งครับผมริมทะเลแล้วตอนนี้ที่ฮ่องกงหนาวมากครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนตอนที่เราชวนน้องดังมาถ่าย เราบอกเขาว่ายังไงเขายังไงก็ได้เลย
คือจริงๆแล้วผมโทรหาดังตั้งแต่ผมอยู่ไทยเลยครับว่าแบบเพื่อนเนี่ยไปฮ่องกงนะ เราต้องแบบทำอย่างนี้เราอาจจะมีซีนร้องไห้ตอนกลางคืนนะหลังจากทำงานเสร็จ เพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวเตรียมใจไว้หน่อยแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบโทรไปแล้วเพื่อนก็แบบอารมณ์แบบโอเค ได้ไหนลองทำดูว่าจะออกมาเป็นยังไงครับผมก็เลยออกมาเป็นผลงานอย่างที่ทุกคนเห็นแบบ ก็มีความแบบมีความน่ารัก แต่ก็ยังมีความแบบขมๆผสมใช่ไหมครับ ทุกคนได้ดูยังใช่ไหมดูยังครับดูแล้วใช่ไหมครับ ใช่ จริงๆก็คือคนในค่ายก็เฮฮากันใหญ่ครับว่า เออผม
ทำถึงทำถึง
ทำทำถึงทำเกินครับ ทำเกินจริง ๆ ก็คือแบบผมเชื่อว่าคงไม่มีนักแสดงคนไหนทำตัด เอ็ม วี เองแล้วก็ลงเองหรอกมั้งครับ ใช่ไหมครับ
แรง
คนไทยคนแรกเหรอ คนไทยคนแรก
ฟังไม่ไหว
โอเคครับ
ก็ถือว่าเป็นของขวัญให้แฟนๆด้วยเนาะ
ครับ แล้วจริงๆก็ พอมันทำหนึ่งแล้วใช่ไหม ทำหนึ่งปุ๊บมันก็ต้องมีทำสอง
ทำสอง
แล้วตอนนี้พวกผมก็ plan โปรเจกต์สองไปแล้ว
นี่
อ่าเรียกคำว่าโปรเจกต์เลยนะ
เป็นโปรเจกต์
เพราะว่า
เป็นเมกะโปรเจกต์ไง
ทำทำไม่ไม่ได้ทำเหมือนไม่ได้ทำเล่นๆทำจริงจัง แต่ก็ยังเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวโปรเจกต์สองเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นในในเดือนนี้ไม่ก็เดือนหน้า
ฝากผลงานหน่อยก็ได้ค่ะ
ขอบคุณงานใช่ไหมครับ
เท่าที่พูดได้
ใครพูดได้ใช่ไหมครับ อ่าครับผมก็ยังไงจุงก็ขอฝากผลงานในปีนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีแบบหนังสือรุ่นพลอยครับผมที่ใกล้ถ่ายทำเสร็จแล้วเหลือหนึ่งคิวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็น่าจะตัดในภายสองเดือนนี้ก็น่าจะได้รับชมกันแล้วครับแล้วก็มีผลงานเพลงมีผลงาน เอ็ม วี ต่างๆ แล้วก็มีอีเวนต์หลายอีเวนต์เลยในในปีนี้นะครับผมแล้วก็ เอ่อแล้วก็อีกผลงานหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับผมอยากยังบอกไม่ได้เหมือนกัน แต่น่าจะ ปล่อยในช่วง สงกรานต์ครับ
เร็วๆนี้
เป็นเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นประเภทอะไร
ปล่อยในช่วงสงกรานต์ รับรองว่าทุกคนต้องร้อง
อุ้ย
เออครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ สงกรานต์นี้ทุกคนขอให้ทุกคนว่างนะครับใช่ ครับผม
เชิญเลย
แล้วก็ฝากสักหน่อยแฮชแท็กวันนี้ มีครับ
ขอโทษนะพี่แต่ผมอะ ไหนเดี๋ยวผมจะลองอ่านดูนะครับคืออันนี้คือความครีเอทีฟของของ
ฉันยังอ่านไม่ออกเลยเมื่อกี้
แฟนๆของเรา
บ้านบ้านเทรนนะครับแฟนคลับ ครับ
ก็ลำบากแล้ว
ชื่องานนะครับวันนี้ก็คือจุง Birthday Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แฮชแท็กในวันนี้นะครับอย่าลืมที่แฮชแท็กนะก็คือ หลุกสิกหลันสุนลันวุนเหลิดกูดจุงนะครับ มีใครแปลออกไหมครับ อ่ามันเป็นเหมือนมันอารมณ์เป็นภาษาลูครับผมคือรู้เลยว่าบ้าน Official เป็นกระเทยนะครับ ใช่ใช่ใช่
แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็ ครับ สุขสันต์วันเกิดจุงครับผมก็จริงๆก็ ไอ้ของขวัญวันเกิดปีนี้ขอมีพี่กระเทยเป็นของตัวเองแล้วกันนะครับ โอเคครับผมใช่ขอบคุณนะครับ
ย้ำอีกครั้ง
ย้ำอีกครั้งนะครับ
ครั้งหนึ่ง
แฮชแท็กวันนี้นะครับผม ลุกลุกสิกหลันสุนวันลุนเลิศกุดจุงนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับ
มีโลเพลงนี้ด้วย ขอตรงกลางอีกทีหน่อยครับหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ข้างหลังด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จุงขอกล้องนี้หน่อยค่ะ อันนี้นะคะพี่โจ อืมไม่ถาม
นี่ก็ค้างเลย หัวใจหัวใจนะหัวใจนะ
ได้ ขอหัวใจหน่อย
เอาเป็นหัวใจ เอาเป็นหัวใจ
เปลี่ยนหัวใจ จุงเราเกิดวันเดียวกัน
อ๋อเหรอครับ
สิบมีนาคม
Happy Birthday ครับผม